เชิญมาเยือนถิ่นแผ่นดินเหนือสุดแห่งแดนอีสาน เมืองนี้นั้นมีตำนานนามเดิมเรียกขานชัยบุรี อยู่ริมฝั่งโขง
เครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลยินดีต้อนรับอาจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 พร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง
มาดูภูทอกที่คนเขาบอกเป็นแหล่งพระธรรม
และยินดีต้อนรับสู่อำเภอศรีวิไลภูทอกแดนมหัศจรรย์วัดเวรุวันเรืองชื่ออดีตเล่าลือบ้านนาทราย ตำบลศรีวิไลได้รับการยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอแยกการปกครองออกจากอำเภอบึงกาฬเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2531 และได้รับการยกฐานะให้เป็นอำเภอศรีวิไลเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2537 มีพื้นที่ 327.9 ตารางกิโลเมตรอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดบึงกาฬห่างจากตัวจังหวัด 27 กิโลเมตรประกอบด้วย 5 ตำบล 51 หมู่บ้าน เครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลประกอบด้วยหน่วยบริการ 6 แห่งหน่วยบริการปฐมภูมิขึ้นทะเบียนครบทุกแห่ง การบริหารจัดการเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลโดยการนำของนายแพทย์กฤษณพงษ์ชุมพลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีวิไลประธานครับนายศักดินันท์ดวงตาสาธารณสุขอำเภอศรีวิไลรองประธาน อำเภอศรีวิไลมีประชากรรวม 39,294 คนเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุร้อยละ 16.25 มีอัตราตายมากกว่าอัตราเกิดโดยมีอัตราเพิ่มลบ 0.55 ข้อมูลอัตรากำลังโรงพยาบาลศรีวิไลมีบุคลากรทั้งหมด 169 คนโดยมีสัดส่วนข้าราชการร้อยละ 49.69 บุคลากรสายวิชาชีพที่ยังไม่เต็มตามกรอบ FTE คือแพทย์เภสัชกรพยาบาลและนักวิชาการสาธารณสุขเมื่อคิดอัตรากำลังต่อประชากรแพทย์ 1 คนต่อประชากร 9,778 คนทันตแพทย์ 1 คนต่อประชากร 13,037 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีบุคลากรทั้งหมด 56 คนบุคลากรสายวิชาชีพที่ยังไม่เต็มตามกรอบ FTE มีพยาบาลและนักวิชาการสาธารณสุขแพทย์แผนไทยมีแห่งเดียวคือรพ.สต.นาแสง ข้อมูลสถานะสุขภาพ สาเหตุการตาย 5 อันดับโรค ปี 2568 อันดับ 1 คือ มะเร็งทุกชนิดรวมกัน โดยพบว่ามะเร็งปอดพบมากที่สุด รองลงมาคือ มะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ใหญ่ รองลงมาเป็น CKD Sepsis DM และ Stroke ตามลำดับ 5 อันดับโรคผู้ป่วยนอกปี 2568 ประกอบด้วย Hypertension DM Type 2 Functional Dyspepsia Acute Nasopharyngitis และโรคปัญหาสุขภาพช่องปากตามลำดับ 5 อันดับโรคผู้ป่วยในปี 2568 ประกอบด้วย Gastroenteritis DM Type 2 CKD Concussion และ Fever Unspecified ตามลำดับ ข้อมูลการให้บริการปี 2568 จำนวนการให้บริการผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน รวมถึง Sum Adjust RW มีแนวโน้มลดลง โดยมีอัตราครองเตียงอยู่ที่ 70.92 เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลขนาดเดียวกัน ยังต่ำกว่าค่ากลาง รวมถึง CMI ก็ยังต่ำกว่าค่ากลาง ประเด็นการตรวจราชการประเด็นที่ 1 บริหารจัดการทรัพยากรสาธารณสุข สถานะเงินบำรุงโรงพยาบาลณเดือนมิถุนายน 2568 Current Ratio 1.72 Quick Ratio 1.55 Cash Ratio 1.10 ทุนหมุนเวียน 14.7 ล้าน Risk Scoring 0 หลังหักหนี้มีเงินเหลือประมาณ 6.2 ล้าน สถานะเงินบำรุงรพสต.หลังหักหนี้แห่งที่เหลือมากที่สุดคือรพสต.ชุมพูพร แห่งที่เหลือน้อยที่สุดคือรพสต.นาสิงห์ ประเด็นที่ 2 เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติด อัตราการฆ่าตัวตายมีแนวโน้มลดลง ในปี 2568 พบอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จ 5.12 ต่อแสนประชากร ปัจจัยกระตุ้นคือการใช้สารเสพติดพบมากที่สุดเป็นช่วงอายุวัยทำงาน มีการพัฒนาระบบการเข้าถึงบริการในผู้ป่วยจิตเวชภายใต้กลไกการขับเคลื่อน ผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ. มีระบบ telepsychiatry พบจิตแพทย์ในผู้ป่วยจิตเวชที่มีปัญหาซับซ้อน และส่งต่อโรงพยาบาลบึงกาฬ โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ ผู้ป่วยที่เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพต่อเนื่องจนถึงการติดตามเฉพาะระบบสมัครใจ Retention Rate มากกว่า70%ผลการดำเนินงานปี 2565 ถึงปี 2568 ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด โดยมีโครงการบำบัดในชุมชน CBTX ครอบคลุมทั้ง 5 ตำบล การดูแลผู้ป่วยยาเสพติดที่มีอาการทางจิตฉุกเฉิน SMIV ดูแลตามแนวทาง Patient Journey มีการคัดกรองค้นหาในชุมชน ส่งต่อมาโรงพยาบาลศรีวิไลประเมินอาการ consult จิตแพทย์ เพื่อส่งต่อเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลบึงกาฬและบำบัดในโครงการนาคาล้อมรักที่โรงพยาบาลโซ่พิสัย โรงพยาบาลพรเจริญ ผลการดำเนินงานปี 2568 รวมทั้งสิ้น 51 ราย ประเด็นที่ 3 คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ NCD Remission Clinic ขึ้นทะเบียนจัดตั้งครอบคลุมทุกหน่วยบริการ มีผู้ป่วย DM Type 2 สมัครใจเข้าร่วม 212 ราย คิดเป็น 8.67% และผู้ป่วยที่สมัครใจเข้าสู่ DM Remission จำนวน 16 ราย คิดเป็น 7.55% ร้อยละของผู้ป่วย DM Type 2 ที่เข้าสู่ Remission ต่อผู้ป่วย DM Type 2 ทั้งหมดในพื้นที่อยู่ที่ร้อยละ 0.65 การติดตามยืนยันกลุ่มสงสัยป่วย DM Hypertension ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด แต่การควบคุมระดับน้ำตาลในกลุ่มป่วยยังเป็นโอกาสพัฒนา ซึ่งการทำ NCD Remission Clinic มีข้อจำกัดหลายประการ ทั้งในด้านตัวผู้ป่วยและครอบครัว ในการใช้โทรศัพท์มือถือ ถือเป็นประเด็นที่ท้าทาย ให้ทีมได้พัฒนาในเรื่องการเพิ่มความครอบคลุม ในการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ และพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อช่วยติดตามข้อมูลและวิเคราะห์ผลการรักษาในโอกาสต่อไป อัตราตายผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และการได้รับการรักษาใน Stroke Unit ที่มีอาการไม่เกิน 72 ชั่วโมง ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด โรคหลอดเลือดหัวใจ STEMI ไม่พบอุบัติการณ์การเสียชีวิตของผู้ป่วย STEMI ทั้ง 2 ระยะ และผู้ป่วย STEMI ได้รับการทำ Primary PCI ตามมาตรฐานเวลาที่กำหนดทุกราย ผู้ป่วย CKD รายใหม่จากโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และร้อยละผู้ป่วยไตวายระยะ 5 รายใหม่ลดลงมากกว่าร้อยละ 10 ยังไม่ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด รวมถึงอัตราการกรองของไตในผู้ป่วย CKD ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์ในปี 2568 ได้มีการนำปัญหาการป้องกันและควบคุมโรคไตในชุมชน เข้าขับเคลื่อนการดำเนินงานในคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยการนำร่องหนึ่งตำบล คือตำบลศรีวิไล การดำเนินงานประกอบด้วย การคัดกรองความเค็มในร้านอาหาร โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และวัดต่างๆ ในพื้นที่ รวมถึงการคัดกรองการทำงานของไต ในกลุ่มผู้ป่วย CKD ระยะ 3 และ 4 ให้ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานพบว่า ประชาชนทั่วไปเกิดความตื่นตัวร้อยละผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะ 3 และ 4 ลดลง รวมถึงผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายลดลง นอกจากนี้อัตราการกรองของไตในกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น ผลการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด อย่างไรก็ตาม หากตรวจพบความผิดปกติได้รับการส่งต่อเพื่อทำการส่องกล้องทุกราย ส่วนการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C ในกลุ่มเป้าหมายที่เกิดก่อนปี 2535 ความครอบคลุมมากกว่า50%ผู้ที่พบความผิดปกติได้รับการส่งต่อทุกราย ประเด็นที่ 4 สร้างความเข้มแข็งเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน การนับขาบในประชาชน 10 ปีขึ้นไป ครอบคลุมร้อยละ 73.51 มีการอบรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำอสม.ในเรื่อง NCD ดีได้ด้วยกลไกอสม.ครอบคลุมทุกตำบล สถานการณ์ไข้เลือดออกมีผู้ป่วยสะสมทั้งปี 13 ราย คิดเป็นอัตราป่วย 34.30 ต่อแสนประชากร ส่วนไข้ปวดข้อยุงลาย อำเภอศรีวิไลเป็นพื้นที่ระบาด โดยมีอัตราป่วยอยู่ที่ 316.63 ต่อแสนประชากร ได้มีการดำเนินงานตามมาตรการอย่างเข้มข้นใน 2 พื้นที่ที่มีการระบาด โดยเปิด EOC ระดับ 2 3 กล่องภารกิจได้แก่ Operation SRRT และ Stock Pooling พร้อมกับมีการประชุมทีมระดับอำเภอ เพื่อหาแนวทางควบคุมโรค โดยกิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วได้แก่ ได้ขอสนับสนุนเครื่องพ่นละอองฝอย ULV จากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 8.1 จังหวัดอุดรธานีพ่นใน 2 ตำบลคือ นาสิงห์และนาสแบงนอกจากนี้ทีม SRRT ยังมีการสุ่มประเมินไข้ค่า HICI สำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายใน 2 ตำบล และเฝ้าระวังอาการประชาชนในชุมชนในรอบ 28 วัน ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลงานวิชาการการพัฒนานวัตกรรม Smart Scale เครื่องมือวัดส่วนสูงเด็กแรกเกิดถึง 2 ปีในชุมชนพัฒนาโดยนางสาวกัญญาธรรมสุนา พยาบาลวิชาชีพ รางวัลชนะเลิศระดับเขต ได้นำเสนอผลงานประเภทโปสเตอร์ระดับประเทศ และได้รับรางวัลผลงาน R2R ดีเด่น ประเภทนวัตกรรมระดับประเทศ ประจำปี 2568 ผลงานโครงการการพัฒนาระบบการเข้าถึงบริการ สุขภาพจิตและจิตเวชบูรณาการ สร้างพลังเครือข่าย 3C สุขภาพจิตเคลื่อนที่ดูแลใจ ได้รับคัดเลือกนำเสนอผลงานประเภท Oral Presentation ในการประชุมวิชาการสุขภาพจิตนานาชาติ ครั้งที่ 23 ประจำปี 2567 โดยคุณแววดาวกินรีโดน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานแพทย์แผนไทยได้รองชนะเลิศอันดับ 2 นำเสนอผลงานประเภทโปสเตอร์ การใช้กลีเซอรีน สารสกัดยา5ราก เพื่อลดอาการแสบร้อนในผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่มีแผลเรื้อรัง ในงานประชุมวิชาการ ขับเคลื่อนการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย และแพทย์พื้นบ้าน และสมุนไพรเขตสุขภาพที่8 The Soft Power นากี้ของฝากจากลุ่มน้ำโขง นากี้เป็นเรื่องราวของพญานาคน้อย แห่งแรกของโลกที่ร้อยรัดมัดเชื่อมอดีตจนถึงปัจจุบันได้งดงามร่วมสมัย และเป็นรูปธรรมมากที่สุด เป็นของชำร่วย ของที่ระลึก ของขวัญในเทศกาลต่างๆ ซึ่งเป็นผลงานของสามเณรวัดศรีสามัคคีธรรม ซึ่งเป็นวัดที่ติดกับโรงพยาบาลศรีวิไลรายได้เพื่อเป็นค่าภัตตาหาร และค่าเล่าเรียนของสามเณร และในวันที่ 13 กันยายน 2568 นี้ คณะสงฆ์อำเภอศรีวิไลนำโดยพระครูสุนทรวิหารธรรม หรือหลวงตาแยงสุกาโม เจ้าอาวาสวัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดผูทอก พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีวิไลร่วมใจกันจัดผ้าป่ารวมใจสามัคคี เพื่อปรับปรุงพัฒนาระบบบริการโรงพยาบาลศรีวิไลประกอบด้วยการติดตั้งเครื่องปรับอากาศงานผู้ป่วยนอก สร้างห้องรับรองพระภิกษุสงฆ์ปรับปรุงห้องพิเศษ และปรับปรุงพื้นที่บริเวณตึกผู้ป่วยใน โดยประมาณการใช้งบประมาณทั้งสิ้นเกือบ 2 ล้านบาท และเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไล ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 ในโอกาสที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการแพทย์มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป